คอกสุนัขพับได้รุ่นพกพาสะดวกกระทัดรัด น้ำหนักเบาเลื่อนชมได้เลยค่าขนาด 72 คูณ 72 คูณ 62 เซนติเมตร เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวัดตามเส้นทแยงมุมพื้นที่ภายในเข้าวัสดุเป็นผ้าออกซฟอร์ดอย่างหนาเนื้อตาข่ายกันแมลงต่างๆทนทานไม่ขาดง่ายกว้างขวาง ไซส์เล็กสุนัขพันธุ์เล็กอยู่ได้ถึง2ตัวไม่อึดอัดพกพาไปเที่ยวต่างจังหวัด นั่งปิกนิกสะดวกสบายมากๆใช้ได้ดีสำหรับสัตว์เลี้ยงคลอดลูกคอกให้นมเป็นส่วนตัวให้กับอบอุ่นกับเด็กๆมีตาข่ายด้านบนสามารถเปิดปิดถอดเข้าออกได้อากาศถ่ายเทสะดวกล้างความสะอาดง่าย พับเก็บได้ง่ายสะดวกสบายประหยัดพื้นที่มีสีให้เลือกหลายสีเลยค่ะสีสันสดใสไม่ซีดจางใช้เป็นบ้านเป็นคอกพกพาในรถสะดวก ธนาคารบริการชำระปลายทางรับชำระบัตรเครดิตจัดส่งสินค้าทุกวัน ยกเว้นวันอาทิตย์